สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ 11 นะครับทุกคน อี พี นี้ผมจะสร้างบ้านนะครับ เป็นบ้านปูนบ้างนะ เมื่อกี้นี้เป็นบ้านไม้ไปแล้ว แล้วผมเจอคนแล้วด้วย ผมลืมบอกไปนะว่าผมได้อัปเดตบ้านไปแล้วนะทุกคน ผมสามารถรับนักท่องเที่ยวคนนี้ มาเป็นเพื่อนบ้านได้เลย ผมจะรับนักท่องเที่ยวคนนี้นะผมมาเป็นเพื่อนบ้าน โอเค พื้นเรียบร้อยแล้วครับ ประตู ผมว่าแบบสร้างบ้านมันดูแบบ ดูดีนะ ผมชอบเสียงนี้เนี่ย เสียงในการสร้าง อืม กำแพง อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ ดูดิ สวยมาก แบบการสร้างบ้านแบบนี้นะ เราทำช็อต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 เสร็จเลย ใครที่สร้างบ้านไม่เป็นก็แบบ สร้างบ้านไม่เป็นนี่ไง สำเร็จรูป เราดูโปรขึ้นมาเลย เอ่อ ประตูหลังบ้าน เสา เฮ้ย มีอู่ด้วยเหรอ เอ๊ะ เหมือนแบบเป็นโรงเก็บรถเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย สวยอยู่นะ เฮ้ย ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน โอ้โห สองชั้นเหรอ บันได บันได เฮ้ย เรียบร้อย หนึ่งชั้น โอ้โห มาชั้นสอง โอ้โห พื้น โอ้โห สวยจริง เรียบร้อยครับ วางพื้นชั้นสอง เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย วางเสาอีกเหรอ โห เอาเรื่อง อ้าว ของหมดแล้ว ได้มาแล้ว เสา เอ่อ ตรงนี้ โอ้ย เป็นบ้านสองชั้นที่สวยมาก พื้น เต็ม อ่า
น่าอยู่มากเลยบ้านเนี้ย พอๆสวยพอๆกับบ้านไม้เลยทุกคน
กำแพง เอ่อ ตรงไหนอีก อ๋อ เรียบร้อย กำแพงบ้าน ออกไปดีกว่า โอเค เรียบร้อย โอ้ สามห้องนอน สองห้องน้ำได้เลยเนี่ย ใหญ่จริงๆบ้านอ่ะ เรียบร้อย มาครับ สร้างกันต่อเลยครับ เอ๊ะ ตรงนี้ มีปะ เรียบร้อย เอ้ย ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ แล้วฝั่งนี้ ไม่มีหรอ อยู่ตรงไหนอันนี้ อ๋อ เรียบร้อย นี่ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จสมบูรณ์แบบยูฮู เสร็จแล้วครับทุกคน นี่ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็กระดิ่ง ด้วยนะครับผม